สรุปข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที รู้ไว้ไม่ตกข่าวค่ะ
โห แค่ข้ามคืนเดียวเองนะครับ จากวันศุกร์ที่ตลาดเต็มไปด้วยความกลัวสุดขีดเนี่ย พอมาวันจันทร์กลับพุ่งทะยานแบบไม่น่าเชื่อเลย ตลาดหุ้นสหรัฐพลิกกลับมาได้ยังไง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ บวกไปถึง 1.6%เลยนะครับสำหรับดัชนี S&P 500 ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ย โอ้โห นี่เป็นการปรับตัวขึ้นในวันเดียวที่มากที่สุดนับเป็นแต่เดือนพฤษภาคมเลยนะ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะว่า ความเชื่อมั่นของนักลงทุนเนี่ยกำลังจะกลับมาแล้ว แล้วถ้าว่ากันที่ดัชนี NASDAQ Composite นะครับ ที่เรารู้กันว่ามีหุ้นเทคเยอะๆ เนี่ย อันนี้พุ่งแรงกว่าอีกครับ บวกไปถึง 2.2%เลยทีเดียว ก็ยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกว่า รอบนี้เนี่ยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนี่แหละที่เป็นหัวหอกสำคัญเลย หันมาดูที่ Dow Jones Industrial Average กันบ้าง อันนี้ก็ไม่น้อยหน้าครับ บวกไปตั้ง 587.98 จุด เรียกว่าฟื้นตัวกลับมาได้เกินครึ่งเลยนะ จากที่ร่วงหนักไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ทีนี้คำถามสำคัญเลยก็คือ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น อะไรที่ทำให้ตลาดเปลี่ยนอารมณ์ได้เร็วขนาดนี้ล่ะครับ โอเคครับ ปัจจัยหลักข้อแรกเลยเนี่ย ก็คือเรื่องความตึงเครียดทางการค้าครับ ที่มันผ่อนคลายลงอย่างเห็นได้ชัดเลย จากที่กำลังจะโดนภาษี 100%กลายเป็นว่าทุกคนถอนหายใจอย่างโล่งอกไปตามๆกัน คือความแตกต่างนี่มันแบบโอ้โห น่าทึ่งมากเลยนะครับ คือเมื่อวันศุกร์เนี่ย ตลาดยังตื่นตระหนกกันอยู่เลยกับการที่ประธานาธิบดีขู่จะขึ้นภาษีนำเข้าจากจีน 100%แต่พอผ่านไปแค่สุดสัปดาห์เดียว ท่านกลับโพสต์ข้อความในโทนที่ดูซอฟต์ลง ประนีประนอมมากขึ้น แค่นี้เองครับ มันก็เพียงพอแล้วที่จะสลายความกลัวเรื่องสงครามการค้าครั้งใหม่ไปได้เลย เอาละครับ แล้วปัจจัยที่ 2 ที่เข้ามาช่วยหนุนตลาดให้พุ่งขึ้นมาได้เนี่ย ก็คือพลังของหุ้นกลุ่มเทคกับ AI นี่แหละครับ โดยเฉพาะเลยนะ กลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ที่ฟื้นตัวกลับมาได้แบบน่าจับตามองมากๆ คือหุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ที่โดนเทขายอย่างหนักไปเมื่อวันศุกร์เนี่ย วันนี้พากันดีดตัวกลับมาแรงมากครับ ไม่ว่าจะเป็น Micron AMD Taiwan Semiconductor หรือว่า Super Micro Computer กลับมากันหมดเลย แล้วมันก็มีตัวเร่งสำคัญด้วยนะครับ นั่นก็คือข่าวที่ Broadcom ออกมาประกาศข้อตกลงใหม่กับ OpenAI ข่าวนี้มันเหมือนเป็นการตอกย้ำความเชื่อมั่นของนักลงทุนเลยครับว่า เฮ้ย อุตสาหกรรม AI เนี่ย มันยังคงแข็งแกร่งแล้วก็เติบโตไปได้อีกไกล โอเค ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพรวมเศรษฐกิจกันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องราวมันไม่ได้สวยหรูอย่างเดียวนะ มันมีความซับซ้อนกว่าที่เห็น เพราะว่ามันมีสัญญาณบางอย่างที่ขัดแย้งกันอยู่ มาดูสัญญาณบวกกันก่อน ก็คือมีรายงานจากสมาคมเศรษฐศาสตร์ธุรกิจแห่งชาติ หรือ NABE นะครับ ซึ่งที่นี่เขาเป็นองค์กรนักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำของสหรัฐเลยนะ เขาออกมาปรับเพิ่มคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐให้สูงขึ้นทั้งในปีนี้แล้วก็ปีหน้าด้วย แต่ในทางกลับกัน มันก็มีสัญญาณที่น่ากังวลอยู่เหมือนกันครับ นั่นก็คือความเสี่ยงเรื่อง government shutdown หรือการที่หน่วยงานรัฐบาลกลางอาจจะต้องปิดทำงานชั่วคราว ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ย มันก็จะทำให้การเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญสำคัญอย่างตัวเลขเงินเฟ้อต้องเลื่อนออกไป แล้วพอนักลงทุนไม่เห็นข้อมูลล่าสุด แน่นอนครับ ความไม่แน่นอนในตลาดมันก็จะเพิ่มขึ้นมาทันที เอาล่ะครับ ทีนี้เราลองมาเจาะลึกกันที่หุ้นรายตัวกันบ้างดีกว่า มาดูกันว่าวันนี้มีกลุ่มไหนที่เรียกว่าเป็นผู้ชนะ แล้วกลุ่มไหนเป็นผู้แพ้กันบ้าง สำหรับกลุ่มที่พุ่งแรงเลยนะครับ ก็คือพวกหุ้นเหมืองแร่หายาก อันนี้มาจากความคาดหวังว่ารัฐบาลน่าจะลงทุนเพิ่ม เพื่อรับมือกับความตึงเครียดทางการค้า ส่วนกลุ่มที่ร่วงลงไปก็จะมี Fastenal ที่ผลประกอบการออกมาน่าผิดหวัง ต่ำกว่าคาดไปเยอะ แล้วก็มีหุ้นกลุ่มคาสิโนอย่าง Las Vegas Sands กับ Wynn Resorts อันนี้โดนผลกระทบจากรายได้ในมาเก๊าที่ลดลงครับ แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็อาจจะดูขัดแย้งกันนิดนึงด้วย ก็คือในขณะที่ตลาดหุ้นกำลังเขียวๆกำลังฉลองกันอยู่เนี่ย สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำกับเงินกลับพุ่งไปทำสถิติสูงสุดใหม่ซะงั้น คือสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยปกตินักลงทุนเขาจะเข้าไปถือตอนที่ตลาดมันไม่แน่นอนใช่ไหมครับ นี่แหละครับมันเป็นสัญญาณที่บอกเราว่า เฮ้ย แม้ภาพนอกจะดูดีนะ แต่นักลงทุนจำนวนไม่น้อยเลยยังกังวลอยู่ แล้วก็กำลังมองหาที่หลบภัยกันอยู่ มันแปลว่าความเชื่อมั่นจริง ๆ เนี่ย มันยังไม่ได้กลับมาเต็มร้อยนะ พอเห็นข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย เราก็อาจจะต้องมองไปข้างหน้าแบบ มีความหวัง แต่ก็ต้องระมัดระวังตัวไปด้วยนะครับ เพราะนี่อาจจะเป็นการฟื้นตัวที่ค่อนข้างเปราะบางก็ได้ ถ้าให้สรุปภาพของวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่แข็งแกร่งมากๆของตลาดเลยครับ โดยมีแรงขับเคลื่อนหลักๆ มาจาก 2 เรื่องเลย ก็คือความกังวลเรื่องการค้าที่มันคลี่คลายลง กับการฟื้นตัวของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนั่นเอง แต่ครับแต่มีสิ่งสำคัญที่เราต้องไม่ลืมเลยนะ นั่นก็คือคำเตือนจากผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ คนครับ เขาชี้ให้เห็นเลยว่า ระบบตอนนี้มันยังเปราะบางอยู่นะ แล้วก็ยังมีความเสี่ยงรออยู่ข้างหน้า โดยเฉพาะถ้าความตึงเครียดทางการค้า มันเกิดปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และเรื่องราวทั้งหมดนี้แหละครับ ที่นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลย ว่าการฟื้นตัวที่เราเห็นกันอยู่นี่ มันคือการฟื้นตัวที่แท้จริง หรือว่าจริง ๆ แล้วตลาดกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายที่พร้อมจะขาดได้ทุกเมื่อกันแน่
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรู้ไว้ไม่ตกข่าวแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ